ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาที่ เดโทนาบีชนะครับ รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา กับงานแข่งขันนะครับเกม fighting ที่ชื่อว่า CEO 2023 นะครับ สำหรับงาน CEO นี่ก็เป็นงานเกม fighting ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับ เป็นรองเพียงแค่งาน EVO Championship Series เท่านั้น ซึ่งคู่ที่ผมจะพา เพื่อนๆไปดูเนี่ยก็จะเป็นคู่ของ MenaRD นะครับ กับทางด้าน Nephew นะครับ ซึ่งก็อย่ารอช้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันกันเลยนะครับ
Showman.
เอาละครับ MenaRD ก็กำลังก้าวเข้าสู่สนามนะครับ จากทางฝั่งซ้ายมือนะครับ วันนี้ก็สวมเสื้อเบอร์ 28 นะครับ แล้วก็คู่ต่อสู้ของเขานะครับ ที่กำลังนั่งรออยู่ก็คือ Nephew นะครับ Nephew เป็นโปรหนุ่มจากอเมริกา ส่วน MenaRD เนี่ยก็เป็นโปรนะครับจากโดมินิกันนะครับ ดีกรีแชมป์ Capcom Cup ถึง 2 สมัยด้วยกัน ซึ่งก็เป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่สามารถคว้าแชมป์ Capcom Cup ได้ถึง 2 ครั้ง คนอื่นนี่เต็มที่ก็แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ชิงที่น่าติดตามนะครับ เพราะว่าทั้งคู่นี่ก็ มีฝีไม้ลายมือที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับต้นๆของโลกนะครับ แต่ MenaRD นี่ก็จะมีภาษีดีกว่าเพราะว่าเป็นระดับแชมป์ รายการใหญ่มาก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางของทั้งคู่นะครับ MenaRD ก็มาจากสายบนนะครับสาย winner ส่วน ทางด้าน Nephew นี่ก็มาจากสายล่างนะครับ
Oh man, listen.
และนี่ก็เป็นบรรยากาศของฝูงชนในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบก่อนนะครับในช่วงต้นเกม ก็ MenaRD นะครับมาในตัวละครบังก้านะครับ ส่วน Nephew มาในตัวละครจูริ เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ นี่ก็จูริก็เปิดเกมก่อนนะครับ แล้วก็ MenaRD ครับใช้ rolling จู่โจมเข้าไป rolling อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห rolling เข้าไปครับ แต่ว่าจูริครับใช้เทนเซนลินนะครับแก้ออกมาได้ และ jump in เข้าไปตรงนี้ได้ไปหนึ่ง combo ครับสำหรับ MenaRD บีบเข้ามุม โอ้ rolling พลาดครับ เจอ punish ไป และอีกหนึ่ง combo เล็ก เอาละครับบังก้าจะทำยังไงครับ โอ้ air rolling ครับ แต่ว่าก็ trade กับ fireball ไปนะครับ EX rolling ตรงนี้ โอ้โหเหมือนจะพลาดนะครับ Nephew แต่ฝ่ายที่พลาดเป็น MenaRD นะครับ rolling ครับ rolling นี่ถ้าแก้ไม่เป็นนี่ปัญหาหนักแน่ครับ เป็นท่าที่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ หากคู่ต่อสู้บล็อก เพราะว่าจะ punish ได้ยากมาก นี่ก็บังกาก็รอฮะ รอหาจังหวะ rolling ครับพลาดครับ Nephew แล้วก็เจอนี่ครับ punish จบไปครับยกแรก ก็ยกแรกนะครับถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องนะครับเรามาดูยกต่อไปครับโอ้ยนี่ครับ back step rolling cross up ไปนะฮะ แล้วก็นี่ฮะไล่บีบเข้ามุมครับ และนี่ครับ Lightning Beat ครับเปิดโหมด ต่อ combo Lightning Ball set up ตรงนี้จูริยังไงโดนบีบที่มุมและโอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้ไม่รอดครับ ร้ายกาจจริงๆครับบังก้าตัวนี้ ก็เกมแรกนะครับเสร็จ MenaRD ไปอย่างง่ายๆเลยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีลุ้นเลยนะครับสำหรับเกมแรก เรามาดูเกม 2 ครับว่า Nephew จะแก้เกมยังไงนะครับ อันนี้ก็ MenaRD ก็เกาหัวรอแล้วครับ อ๋อ Nephew นี่ดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นตัวละครชุนลีนะครับ ซึ่งจุดของ ที่ชุนลีจะดีกว่าจูรินี่ก็คือ fireball นะครับเพราะว่าสามารถ สกัดกั้นการโจมตีของ ท่า rolling attack ได้ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะเดินเกมยังไงนะครับสำหรับ Nephew เอาละครับเปิดเกมมาครับ เริ่มเกมด้วย fireball ครับ fireball อีกครั้งแต่ถูกแก้ด้วยสไลด์ นี่ฮะ air rolling มาครับไปข้างหลังแล้วก็ได้มา1 combo ครับ ได้ลัดเข้ามาจับทุ่ม แป๊บเดียวครับชุนลีเลือดไปครึ่งหลอดแล้วครับโอ้ตรงนี้แก้สวยครับเขี่ยล่างแล้วต่อ combo ครับ แต่นี่ครับ EX ball ครับ โอ้จะ rolling เข้าไปครับแต่ก็ถูกท่าเตะเสยของชุนลีแก้วมาได้นะครับโอ้โหนี่ต่อเนื่องฮะ นี่ฮะบังก้าเจอ fireball ก็ต้องระวังฮะเข้าก็ จะเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับเจอ fireball ของชุนลีแต่จุดนี้ครับเข้าไปแซะนิดๆแล้วก็ electric ครับได้ไปอีกหนึ่งยก สถานการณ์ตอนนี้ก็ทาง Nephew นี่ก็ไม่ค่อยจะดีนะฮะอันนี้เจออีกแล้วครับ back step rolling ครับ cross up เมื่อกี้ แกทุ่มกันมาครับเจอ whiff punish ครับโอ้ย rolling มาตกตรงหน้าแล้วก็กดดันต่อเนื่อง Lightning Beat ครับ ตูแต่ถูกแก้มาครับ fireball และโอ้โหนี่ครับ EX ball ต่อเนื่องครับ ยังไงครับ โดนบีบอยู่ในมุมแต่ ก็ออกมาได้นะครับแต่สถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะฮะเจอบังก้ากดดันที่มุมอีกครั้ง ตรงนี้ครับ electric เข้าไป burnout แล้วแล้วก็โอ้โหเจอ combo ชุดนี้จบแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ คือใครที่อยู่ในมุมกับบังก้านี่บอกเลยครับว่าเจอ setup โหดแน่ครับ เรียกได้ว่าการ set up ที่มุมของบังก้านี่ความอันตรายระดับ100กิโลนะครับเอาละครับ Nephew ก็เปลี่ยนกลับมาใช้จูลี่อีกครั้งนะครับชุนลีดูท่าจะไม่ไหวนะครับ อาจจะยังไม่คล่องไม่ถนัดมือนะครับหรือว่าอาจจะเห็นจุดที่ เสียเปรียบนะฮะเสียเปรียบบังก้าก็เลยกลับมาใช้จูลี่ครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็MenaRD นะครับขึ้นนำเป็น2-0เลยนะครับเกมจะจบตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มาครับ บังก้าสไลด์ได้ผลครับ แกทุ่มกันมา นี่ฮะ rolling เข้าไปครับนี่ฮะเจอจูรินี่ก็ rolling สบายหน่อยครับเพราะว่า fireball จูรินี่เต็มที่ก็แค่ trade ครับ โอ้โหแล้วนี่ครับ air ball EX แต่ก็แก้ด้วยท่านี้ฮะ ท่าโดดปั่นขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็น anti-air นะครับซึ่งสามารถแก้ทางนะครับ rolling attack ได้ดีมากนะฮะแต่ว่า reaction ต้องเทพจริงๆนะครับ อารมณ์ว่า Sho2Ken วัดดวงนะครับ และตรงนี้ครับจูริเดินหน้าบุกเข้าไปครับ บังกาก็นี่โอ้โหอย่างเงี้ย back step rolling หลอกไปหนึ่งจังหวะแก้ทุ่มกันมา back step rolling หลอกอีกแล้วครับดูการ rolling ของบังก้าตัวนี้นี่มันปั่นป่วนจริงๆครับไม่รู้จะเอาจริงเอาจังตรงไหน และตรงนี้ครับบังก้า whiff punish นะครับแต่ก็โดน punish คืนนะครับและหนึ่ง combo ยาวๆไปครับสำหรับจูริ จบด้วยท่าซุปเปอร์ครับเรียบร้อยครับ ก็ยื้อชีวิตไปได้อีกหนึ่งยกนะครับสำหรับเนพิวนะครับเกมยังไม่จบครับชีวิตยังดำเนินต่อไป บังก้าพยายาม rolling เข้าไปนะครับแต่ก็ถูกแก้ด้วยดั้งแยบ ตรงนี้จูริพยายามกดดันเข้ามุมแต่ก็ไม่เป็นผลครับ เจอ rolling เข้าไปครับ และเปิด Lightning Beat ครับ โอ้โหแต่ถูก reversal แก้ออกมานะครับ และนี่ครับเทนซิลินอีกครั้งครับ แม่เทนซิลินอีกหนึ่งครั้งครับ reaction สุดยอดจริงครับเนพิว กดดันบังก้าเข้าหามุมและเทนซิลินอีกแล้วครับโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับ แต่หลุดนะฮะ combo หลุด แต่โดนนี่ครับ cannonball
He was looking so good.
บังก้ากดดันครับ
As the anti-air, that was
โอ้โหไม่ทันนะครับพยายาม anti-air นะครับแต่พลาดนะฮะ
We close.
แล้วก็นี่ครับ burnout ไปแล้วครับ
We're becoming the wall here.
เข้ามุมอย่างนี้แน่นอนครับว่าบังก้ายิ้มครับเข้ามุมนี้แต่ อ้าวทุ่มอย่างนี้ก็เข้ามุมอยู่ดีนะครับยังไม่ออกจากมุมนะครับ และตรงนี้พลาดครับเจอครับ punish ไปครับง่ายๆครับ โอ้น่าเสียแล้วครับ ตอนนี้ครับ championship point นะครับสำหรับ MenaRD แต่นี้ครับเทนเซลินสวนออกมาครับ ก็เรียกได้ว่าแม่นยำครับช่วงนี้ครับ กดเป็นติดกดเป็นติดครับเทนเซลินของจูริ
Kid is really on a tear, huh? Just right in the momentum.
อันนี้ cross up ได้ผลครับ บีบจูริเข้าสู่มุม
Ready for the ticket to the
และ combo ครับ set up โอ้แต่กระเด็นออกมานี่โชคดีครับกระเด็นออกมาจากมุมครับ และบังก้าถูกบีบเข้ามุมแทน นี่ครับแกทุ่มกันมา ดูความแม่นยำนะฮะ ใช้ rolling เข้ามาทุกครั้งนี่เจอสวนตลอดเลยครับ ก็ทำให้นี่ครับบังก้าเราบุกช้าลงครับเพราะว่ากลัวนะต้องมีความหวาดกลัวอยู่แล้วครับเข้าไปกี่ครั้งก็เจอสวนอย่างนี้ครับ ก็เลยจะว่า reaction ของเนพิวนี่แม่นนะฮะช่วงนี้นะฮะ สีหน้าก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่า ยังครับยังอยู่นะครับได้มาหนึ่งเกมนะครับ
He's locked in.
ก็ดูจากสีหน้าตรงนี้นะครับ MenaRD นี่น่าจะเป็นฝ่ายเครียดแทนนะครับ เพราะว่าบุกเข้าไปกี่ครั้งก็เจอเทนเซลินสวนมาตลอดครับ แต่ตรงนี้ครับ rolling เข้าไปแล้วทุ่มครับ
Down.
กดดันเข้าสู่มุมแต่จูริแก้คืนได้นะฮะ
Genius.
จัดไป1 combo เล็กๆ อีก 1ครั้งนะครับ
Held up for sure. Right on over
นี่ฮะใช้ rolling สวนกันไปครับเทกันมาครับ
Here's the little guy.
จังหวะนี้ครับ air rolling ครับได้ผลฮะแต่ก็ถูกสวนด้วยเทนเซลินนะ ครับ
Character that can do it. For real, for real.
air rolling อีกครั้งนี่ vertical rolling ก็แหม rolling ไปไหนครับ จังหวะเมื่อกี้ครับ
Sheesh. All right, well, at least it's two.
Cross up
You ain't seen her either.
mini combo
Shout out to the Fiendish Combo Fiend.
พยายามบีบเข้ามุมครับ
I'm pretty sure he's watching right now.
ถ้าเข้าสู่มุมได้นี่บังก้าจะเปรียบมากครับ
We staying out of range.
ตรงนี้โอ้โห rolling ทะลุไปถึงมุมครับ
Switches up in the corner. We out of
แต่ก็กระโดด jump in มาได้ครับ แล้วก็จัด combo ไปครับ โอ้โหนี่ครับเทนเซลินพลาดนะครับ เจอ punish ไปแบบง่ายๆแล้วครับ
You know, that's that championship DNA right there.
เหมือนเนพิวแกจะติดใจเทนเซลินนะครับใช้ใหญ่นะครับ เห็นว่าได้ผลนะฮะก็ใช้ไม่มายับมันยังนะฮะจนพลาดเองนะครับ
Clean lead.
ตรงนี้ครับบังก้า rolling เข้าไปครับ จูรีก็ punish ได้นะฮะแต่ว่า
Good. At least
combo ยังสั้นนะฮะไม่มีอะไรฮะบังก้าครับ rolling เข้าไป set up เปิด Lightning Beat ครับ
sneaky.
แล้วก็ command grab ไป เข้ามุมอย่างนี้
Oh, into the regular throw.
เสร็จเจอทุ่มยังอยู่ในมุม
It's a lot of protein there.
และ 1 combo ไปครับ cannonball ต่อเนื่อง
Oh my God, one mix up away.
ไกลไปสวรรค์แล้วครับจูริเจอกดดัน set up และโอ้โหไม่น่ารอดครับ จังหวะแบบนี้เลือดก็แค่ติง แต่นี่ฮะพลิกครับ ออกจากมุมได้ครับ และไล่ต้อนบังก้าเข้ามุมครับ stun ตรงนี้ครับ แน่นอนครับ1 combo ยาวๆ
Excuse me.
จัดไปครับ
So much cash. Just spend it. Spend it all. Don't be cheap on the first date. Thank you.
จบด้วย CA ครับ
Here it is. It's not going to be enough.
มาดูครับว่าเรือจะพอไหม จะอยู่หรือจะไปครับ CA ทีนี้
No shot.
ขึ้นมาไอ้น้องเขียว
Okay.
นี่เอาเลือดเหลือติงและโอ้โหเจอสกิดแบบง่ายๆครับสกิดและ electric ครับ ก็เป็นแชมป์ไหมครับสำหรับ MenaRD นะครับ
CEO.
นี่ครับดูผมดูผมดูผมนี่ตบธงครับตบธงครับนี่ครับผมโดมินิกันครับ ก็จับมือแสดงความยินดีกันนะครับนี่ฮะดูครับทรงพลัง reaction เนี่ยโอ้โหนี่ให้มันรู้ซะบ้างใครอยากตายก็เข้ามา ผมเนี่ยบังก้าอันดับหนึ่ง
Professional, man. There's no doubt about it.
โอ้โหดุเดือดจริงครับ MenaRD ครับลีลาแกนี่
President of Dominican Republic right there.
ก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆหลายคนนะครับสำหรับลีลาท่าทางของ MenaRD นี่ใครสายโหดนี่ก็ชอบแกฮะ reaction แกไม่ธรรมดาครับ
With the Blanka,
ก็ได้แชมป์ไปแบบง่ายๆนะฮะ
knows what to do with this character.
ก็ มา
No one could handle
การแข่งขันนี้ก็ใช้ลุกกับบังก้านะครับสองตัวละครสลับกันก็เรียกได้ว่าถ้าใครตามดูนี่ก็จะรู้ว่าแกนี่เก็บทุกคนแบบง่ายๆเลยฮะไม่ได้มีอะไรยากเย็นครับ
Street Fighter
แต่เดี๋ยวเราตัดไปดูครับพิธีรับรางวัลกันนะครับ
Street Fighter 6.
เอาละครับนี่ครับมาดูครับบรรยากาศการรับรางวัลนะฮะแชมป์ Major แชมป์แรกนะครับของ Street Fighter 6 นะครับปีนี้นะครับ รายการ CEO นี่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับ 2 นะครับย้ำนะครับอันดับ 2 ของโลกเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นแชมป์ที่น่าภาคภูมิใจนะครับไม่ใช่รายการกระจอกกระจอกกากากนะฮะ ระดับแชมป์ CEO นี่เป็นรองแค่ EVO กับ Capcom Cup เท่านั้นนะครับ นี่ครับดูโชว์ครับแชมป์ครับ CEO นะครับโลโก้เหมือนเบียร์ยี่ห้อหนึ่งแถวบ้านเราเลย นะครับเมน่าครับเบอร์ 28 นะครับ
Comma, up to Jesus.
ก็สำหรับวันนี้ก็ป
Mena, thank you.
ระมาณนี้ครับ
Do you have any last words for the first Street Fighter 6, and how do you feel about Street Fighter?
คลิปนี้ก็ สั้นๆนะฮะ ก็เดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Thank you to everyone here. This is the biggest event I have ever won in my life, but it feels like I won it.